สุดยอด ห้าพัน ข้าวพื้นเมืองที่ดีต่อสุขภาพ คุณประโยชน์ขั้นเทพครับ ข้าวนะครับจัดเป็นอาหารหลักของคนไทยมาตั้งแต่สมัยโบราณเลยครับ คนไทยเรานะครับจะนิยมทานข้าวขาวหรือข้าวที่ขัดสีจนขาวสะอาดเงางามน่าทาน แต่รู้ไหมครับว่านอกจากข้าวขาวแล้วยังมีข้าวอีกหลายประเภท หลายชนิดที่มีคุณค่าทางโภชนาการมากกว่าครับ ซึ่งเป็นข้าวเพื่อสุขภาพที่มีวิตามิน เกลือแร่และสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกาย จัดเป็นข้าวทางเลือกสำหรับผู้ที่ใส่ใจดูแลสุขภาพร่างกายอย่างแท้จริงครับ เราลองมาดูกันนะครับว่าข้าวพื้นเมืองเพื่อสุขภาพที่ว่านี้มีชนิดไหนกันบ้างครับ ชนิดที่หนึ่งครับ ข้าวกล้อง เป็นเมล็ดข้าวที่ไม่ผ่านการขัดสีจะมีลักษณะสีน้ำตาลอ่อนครับ และยังคงมีจมูกข้าว เยื่อหุ้มเมล็ดติดอยู่ที่เมล็ดข้าว ซึ่งอุดมไปด้วยสารอาหารมากมายครับ มีฟีนอลิกเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ จะช่วยป้องกันมะเร็งลำไส้ มีวิตามิน บี หนึ่ง มากกว่าข้าวขาว และยังช่วยป้องกันโรคเหน็บชาครับ มีกากใยสูงจึงช่วยกระตุ้นระบบขับถ่ายได้เป็นอย่างดี โดยก่อนนำข้าวกล้องไปหุงนั้นนะครับ แนะนำให้นำไปแช่น้ำก่อนอย่างน้อย สามสิบ นาทีครับ จะช่วยให้ข้าวนุ่ม หรือหุงผสมกับข้าวเหนียวก็จะช่วยให้ได้เนื้อสัมผัสที่เหนียวนุ่มมากขึ้นอีกด้วยครับ ชนิดที่สองครับ ข้าวแดง เมล็ดข้าวมีสีน้ำตาลแดงเข้มครับ อุดมไปด้วยธาตุเหล็กและทองแดง ช่วยบำรุงเลือด เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาโลหิตจาง มีวิตามิน บี หนึ่ง และ บี สอง มีส่วนช่วยในการบำรุงสมอง และยังมีเบต้าแคโรทีนบำรุงสายตาครับ มีสารต้านอนุมูลอิสระจะช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ ลดความเสี่ยงการเป็นมะเร็ง ตัวอย่างของข้าวเพื่อสุขภาพพันธุ์นี้นะครับ ก็คือข้าวมันปู ข้าวสังหยด หรือข้าวหอมมะลิแดงนั่นเองครับ ชนิดที่สามครับ ข้าวพันธุ์กอขอ เป็นข้าวเพื่อสุขภาพที่มีค่าดัชนีน้ำตาลต่ำกว่าข้าวชนิดอื่นเลยนะครับ เพราะมีโมเลกุลของแป้งที่ใหญ่กว่า เมื่อรับประทานเข้าไปแล้วร่างกายจะใช้เวลาย่อยแป้งให้เป็นน้ำตาลนานกว่า จึงทำให้อยู่ท้องนานขึ้นครับ เหมาะสำหรับผู้ที่เป็นโรคเบาหวานหรือผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนักครับ ชนิดที่สี่ครับ ข้าวกล้องงอก เป็นการนำข้าวกล้องมาผ่านกระบวนการงอกนะครับ ซึ่งทำให้ข้าวมีสารอาหารสำคัญคือกาบานั่นเองครับ ที่เป็นกรดอะมิโนที่จำเป็นนะ ที่เป็นประโยชน์ต่อระบบประสาทส่วนกลาง ช่วยรักษาสมดุลของสารเคมีในสมอง กระตุ้นการผลิตฮอร์โมน ที่ช่วยกระตุ้นการเจริญเติบโตของร่างกาย และยังมีสารต้านอนุมูลอิสระกลุ่มฟีโนลิกครับ ช่วยชะลอความชรา ลดริ้วรอยเหี่ยวย่น รวมถึงมีกากใยสูงที่ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลและลดอาการท้องผูกครับผม และชนิดที่ห้าครับ ข้าวเหนียวดำหรือข้าวก่ำ เป็นพันธุ์ข้าวที่มีเยื่อหุ้มเมล็ดสีม่วงดำ จะมีสารแอนโทไซยานินนะครับ ที่ช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันของร่างกาย บำรุงเลือด บำรุงธาตุ ช่วยให้ระบบต่างๆของร่างกายทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ โดยข้าวชนิดนี้นะครับ เมื่อหุงสุกแล้วจะมีความเหนียวนุ่ม แต่จะแข็งกว่าข้าวขาวนะครับ ซึ่งมีรสชาติหอมหวาน จะนิยมนำมาทำเป็นขนมนะครับ สายพันธุ์ที่รู้จักกันดีได้แก่ข้าวลืมผัว ข้าวเหนียวดำพะเยา หรือข้าวเหนียวดำเชียงใหม่นั่นเองครับ ถึงแม้ว่าข้าวบางชนิดนะครับ จะมีราคาสูงกว่าข้าวขาวทั่วไป หรืออาจจะมีรสชาติที่อร่อยน้อยกว่า แต่ถ้าพิจารณาถึงคุณค่าทางโภชนาการที่ได้รับ ก็จัดได้ว่าข้าวเพื่อสุขภาพเหล่านี้ เป็นข้าวทางเลือกที่เหมาะสมกับคนที่รักสุขภาพ และผู้ป่วยที่ต้องการควบคุม รับประทานอาหารให้ถูกหลักโภชนาการ เป็นการรับประทานอาหารให้เป็นยาอย่างแท้จริงครับ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง สวัสดีครับ